สวัสดีครับ พบกับ CPM Motorbike นะครับ ร้านมอเตอร์ไซค์แห่งแรกในพระประแดง พระสมุทรเจดีย์แล้วก็บางยอนะครับ วันนี้มาในวันศุกร์ที่ 28 นะฮะ สิงหาคมโห สิ้นเดือนแล้ว วันนี้เรามีพระเอกของเรามานะฮะ มาเรามาชมกันนะฮะว่าอะไร นะฮะ มาเข้าเรื่องกันเลยมา เริ่มนับใหม่นะครับ1 2 3 take นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ พบกับ CPM Motorbike นะครับ ร้านมอเตอร์ไซค์แห่งแรกในพระประแดงพระสมุทรเจดีย์แล้วก็บางยอนะครับผมวันนี้ครับผมคอนเทนต์สุด Exclusive กับ Honda นะครับ Forza 300 นะครับ สีแดงแดครานะครับผม โอ้โห นะฮะเดี๋ยวเดือนตุลาคมสิ้นเดือนฮาโลวีนใช่ไหมวันนี้ต้องออกทำสีนี้ดักไว้เลยนะฮะเดี๋ยวไว้ขี่ตอนสิ้นเดือนตุลานะฮะฮาโลวีนสีแดงแดคูล่าครับผมอันนี้เป็น Forza 300นะครับตอนนี้เนี่ย หลายๆคนบอกว่าโอ๊ยอยากได้ Forza แต่สีมันยังไม่กระแทกใจนะฮะลองแบบนี้กระแทกพอไหมไม่แน่ใจพอไหมเอ่ยถ้าพอนะฮะกดหนึ่งให้หน่อยนะฮะเป็นสี ที่เราตั้งใจเอาให้แบบว่าขี่ไปเซเว่นน่ะ เหลียวตั้งแต่หน้าบ้านไปถึงปากซอยเลยอะนะรับรองว่าคันนี้ขี่ไปเหลียวแน่นอนนะครับพื้นฐานนะครับ รถคันนี้ก็คือตัว Honda Forza นั่นเองนะฮะเสร็จปั๊บเนี่ยเราเอามาจับทำนะฮะ สีใหม่นะครับผมโดยใส่ลูกเล่นฟีเจอร์คันนี้ค่อนข้างจะเยอะเลยเอาเป็นว่าตอนนี้ผมว่าคนดูคร่าวๆเนี่ยก็พอจะรู้สึกแล้วมั้ยว่ามันทำแม่งแปลกๆคันนี้นะไม่เหมือนที่ คุ้นตานะฮะมันแปลกๆนะฮะแปลกๆตาไปอ่ะอันดับแรกผมจะให้ไปดูจุดนี้ก่อน นะฮะบริเวณตรงช่วงด้านหน้ารถ นะฮะปกติเราก็คงจะเคยเห็นแบบ Forza ในเวอร์ชั่นที่แบบเนอะ plain ๆเหมือนที่เราเห็นคุ้นตากันมาหลายปีนะฮะช่วงด้านหน้าก็จะเป็น วัสดุเป็นตรงช่วงชิลก็จะเป็นดำเงาซะเยอะใช่ไหมครับตอนนี้เราจับ modify ใหม่ตรงช่วงชิลเนี่ยเราก็ใส่ให้มันเป็นแบบ ดำด้านซะให้มันดูสปอร์ตขึ้นนะครับมันก็ดูดุขึ้นมาเลยนะดูสปอร์ตขึ้นมาทันทีนะฮะถ้าถอยออกมานิดนึง ตรงช่วงชิ้นนี้นะฮะจงใจนะอันนี้จงใจฟาดดำมาขนาดนี้นะฮะ นะครับไม่พอนะกลัวคนไม่เห็นนะใส่แดงเข้าไปตรงนี้อีกนะฮะเอาให้แบบ ไม่รู้ต้องรู้อะนะฮะโลกต้องรู้นะ รับรองว่าจากบ้านคุณไปถึงเซเว่นนี่คนมองทั้งซอยแน่นอนนะฮะหล่อมากแล้วก็คิดว่านะมันก็กลางวันเราก็ว่ามันก็เด่นแล้วใช่ป่ะเสร็จปั๊บ กลางคืนมันน่าจะเด่น มากๆเลยล่ะนะฮะใครที่ประเภทว่าชอบแบบ ตะลุยราตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยน่าจะเหมาะนะฮะเลยตั้งชื่อว่าแดงแดคูล่านะครับออกเฉพาะกลางคืนนะกลางวันออกไม่ได้ <laughs> ออกเฉพาะกลางคืนนะฮะ ถัดมาครับผมให้ดูชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราใส่ ลูกเล่นตรงนี้เข้าไปนะครับก็คือนะฮะชิ้นนี้ปกติจะเป็นสีอะไรครับสีเทาบ้าง นะฮะโดยมากจะเป็นเทาๆเด้อมันจะมีเทาเข้มเทาอ่อนอะไรก็ว่ากันไปอันนี้จงใจให้เป็นดำเลยนะฮะเอาให้แบบ เน้นอ่ะเน้นเข้าไปอีกอ่ะนะฮะแดคูล่าเนาะเน้นเข้าไปอีกเสร็จปั๊บไม่พอขอขึ้นมาดูชิ้นบนนิดนึงครับผมชิ้นบนนิดนึงนะฮะตรงช่วงไมค์อันนี้ โอ้โห เล่นใหญ่เล่นโตนะอันนี้ แต่เดี๋ยวดูช่วงไมค์นิดนึงครับผม ชอบไหมฮะอันนี้ อย่าลืมไปใครที่เพิ่งเข้ามาดูเรานะครับเพิ่งเข้ามานะครับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมวันนี้เป็นคอนเทนต์เป็น Forza เนอะเป็นหลักก็ยังไงฝากแชร์ให้กับกลุ่มคลับ Forza ทั้งหลายแหล่นะฮะได้เห็นได้ชมทั่วกันนะครับคันนี้มันแรงจริงนะ <laughs> คันนี้นี่ มันสาแก่ใจจริงๆนะฮะตั้งแต่ทำมานี่แบบ คู่สีนี้ดำแดงนี่ก็คือแบบอมตะนิรันดร์กาลมาก นะฮะคันนี้ถามว่าจบไหม ไม่จบนะฮะจบไหมไม่จบเอาอีกนะฮะไม่พอแค่นั้นครับผมตอนช่วงนับตรงช่วงใหม่ก็ว่าทำออกมานั่นแล้วนะฮะก็ว่าเอาใจคนประเภทแบบว่าชอบของแรงแล้วเนี่ย วันนี้ครับเราไล่เล่นไปถึงฝาข้างเลยเอาพามาดูฝั่งที่ประกอบเสร็จแล้วดีกว่านะฮะ ฝั่งที่ประกอบเสร็จแล้วนะฮะฝาข้างนะฮะ อันนี้เนี่ย ก็จงใจอีกนั่นแหละนะฮะอ๋อมา ปกติชิ้นนี้นะครับตรงชิ้นข้างชิ้นนี้เนี่ยถ้าเป็นรถฟอร์ซ่าทั่วๆไปเนี่ยก็มักจะใส่เป็นอะไรครับก็จะเป็นสีแบบถ้าเป็นแต่สมัยก่อนถ้าเป็นสีขาวใช่ไหมครับไอ้ชิ้นเนี่ยนะฮะชิ้นเนี่ยนะครับผมหมายถึงชิ้นนี้เลยนะทั้งก้อนเนี่ยเลยนะชิ้นเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับหรือถ้าเป็นรถสีน้ำเงินไอ้ชิ้นนี้ทั้งชิ้นเลยอ่ะมันก็จะเป็นสีเทา อะไรประมาณนี้นะฮะแต่อันนี้เรา มีลูกเล่นนะฮะ ทำมันสองสีเลยนะฮะแต่ละคนอาจจะงงว่าแบบเอ๊เดี๋ยวตอนทำไมทำอย่างนี้ล่ะทำไมชิ้นนี้เป็นสีดำทำไมชิ้นนี้เป็นสีแดงล่ะอ้าวแล้วมันยังไงไหมเนี่ยแปลกๆอะไรเงี้ยฮะเดี๋ยวรอก่อนจะอดใจรออีกสักแป๊บเดี๋ยวเสกให้ดูนะฮะ เสกขึ้นมาแล้วจะว้าวมากคือ รถฟอร์ซ่าของคุณมันก็จะไม่เหมือน ที่เคยเข้าใจนะฮะ มันจะไม่เหมือนที่เคยเข้าใจเดี๋ยวเราอดใจรอกับชมมาสักพักหนึ่ง ใครที่ชมเราอยู่นะครับผมชอบใจยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามทั้งใน Facebook Fanpage นะครับทั้งใน YouTube Channel นะครับ CPM Motorbike นะครับก็มีหลายๆช่องทางให้ติดตามนะครับใครที่ชอบอยู่ก็นะฮะฝากชมฝากติดตามฝากแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผม และพบกันนะครับวันอังคารหน้านะครับ กับ CPM Motorbike นะครับร้านมอเตอร์ไซค์แห่งแรกในพระประแดงพระสมุทรเจดีย์และก็บางยอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ